เขียนนำจักคราวก่อน โอ้ สุดยอด สุดยอด บ่ธรรมดาตั่วนี่แหม เป็นคนอุดรแท้ๆ ตั่วนี่ <laughs> เก่งเก่งเก่งสุดยอด ป้าเดือนยังบ่รู้เลย <laughs> ผมไปแข่งระดับประเทศมาแล้วครับ ยายอยากให้ผมท่องจังหวัดอะไรอยู่ในภาคอีสาน โอ้ ติ โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้ แสดงว่าเก่งเติบเดะนี่ โอ้ย จักปีแล้วล่ะ จักปีแล้ว จักปีแล้วน้อ ธานี ทะเลบัวแดงอยู่กุมภวาปีตั่ว โอ้ สิบเอ็ดปีอยู่ ป. สาม ผมเข้าโรงเรียน โอ้ สิบเอ็ดปีอยู่ ป. สาม เข้าโรงเรียนช้าครับ โอ้ ติ จั่งว่าแท้ อืม เข้าโรงเรียนช้าก็บ่เป็นหยังดอก ตั้งใจเรียน เรียนได้เป็นเจ้าเป็นนาย จั่งค่อยบ่ อั่น นั่น จั่งค่อยสำบาย ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยแฮ่งดีหลาย <laughs> เรียนดี แฮ่งดีตั่ว ลูกป้าเดือนก็เรียนดีอยู่ แต่ว่าแฮ่งบ่ไปถึงดวงดาวพี่น้อง ลูก ลูกป้าเดือนก็เรียนดีอยู่ เก่งเก่ง สมัยแต่กี้เขามีโควตาเข้าไปเรียนหนังสือในเมืองเนาะ จาก อั่น บ้านนอกก็ไปเรียนในเมือง คันผู้ใดมีคะแนนหลายก็ไปเรียน อั่น บ่ต้องได้สอบ ติดโควตาเข้าไปเลยจั่งซี้สมัย คุมื้อเขามีโควตาบ่ป้าเดือนก็บ่รู้เนาะ ตั้งแต่สมัยลูกป้าเดือนเรียนแต่ก่อนนี่มีโควตา อือ ผมเป็นหัวหน้าห้องครับ โอ้ สุดยอดหัวหน้าห้องก็เก่งเติบแล้วนี่ดีแล้ว ได้เป็นหัวหน้าห้อง เก่งตั่วได้เป็นหัวหน้าห้อง ตั้งใจเรียนเด้อลูกหล้าเอ้ย ไปเรียนสูงสูง เป็นที่พึ่งพาเป็นเสาหลัก ของพ่อของแม่ ของ อั่น ประเทศชาตินำพู้นล่ะ คันเราทำดีก็ได้ดีเนาะ ตั้งใจเรียนหนังสือเด้อลูกหล้าเอ้ย สิเป็นเจ้าคนนาย